วันนี้จะมานำเสนอตัวโฟมล้างหน้านะครับ ตัวนี้เป็น Makeup Remover เป็น One Stop Only นะครับ สามารถล้างเครื่องสำอาง แล้วก็สามารถชำระล้างสิ่งสกปรกต่างๆบนใบหน้าได้ วันนี้เราจะมาเทสด้วยปากกาเคมีนะครับ เนื้อฟอง เนื้อโฟมละเอียดมากๆ เราต้องการให้มันเยอะแค่ไหน เราก็กดเลย
โอ้โห โอ้โห เป็นลูกใหญ่มากเลยนะคะ คือ Lek หรือใหญ่ก็ได้แล้วแต่ว่าเราชอบนะคะ เนื้อฟองละเอียดโอ้พี่นัท
เห็นไหมว่าออกเลย แค่ นับไม่ถึง 2-3 นาทีก็หลุดเลย ปากกาเคมีก็ หายไปเลย
คือจริงๆปากกาเคมีเนี่ยมันเข้มข้นกว่าแบบว่าอายแชโดว์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่เราเทสให้ดูว่าแบบตัวนี้แบบเห็นผลดีๆนะคะ
เนื้อฟองนิ่มมากๆ ละเอียดมากๆ ไม่ทำร้ายผิวของเราด้วย
นอกจากล้างเครื่องสำอางแล้วในหนึ่งเดียวก็คือเราไม่ต้องไปซื้อโฟมล้างหน้าเพิ่ม ตัวนี้สามารถล้างหน้าได้เลย ไม่ต้องใช้สบู่ไม่ต้องใช้อะไรซ้ำเลยนะคะ ก็คือล้างเครื่องสำอางด้วย แล้วก็ล้างหน้าไปในตัว ต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้ล้างใช้ครีมหรือใช้เครื่องสำอาง ต่อให้เป็นผู้ชายก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ สะอาดหมดจดป้องกันสิวฝ้าหน้าขาวใสนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ไม่ได้ต้องใช้สำลีหรือใช้ความรุนแรงถูแรงๆเลยนะคะ ประหยัดไปอีกไม่ต้องใช้สำลีเลยนะคะ
จะบอกว่าเนื้อโฟม เนื้อฟองละเอียดมากๆ
ก็คือตัวนี้เป็นเกรดนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ คือใช้แล้วแบบว่าหน้ายังชุ่มชื่น และรู้สึกสะอาดมากหลังใช้
หรือสาวๆคนไหนที่จะทำสปาผิว เราก็สามารถตัวเนี้ย บีบกดลงไป ถ้าสมมุติว่าที่บ้านมีอ่างก็ตัวนี้ได้เลย ชโลมได้เลย
โอเคค่ะ